ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 25 พย 67 ลาวพัฒนาออก 167 162ครับเลขล่างก็ออก71เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดเนาะพี่น้องมีผู้โชคผู้มานบ่เนาะ กับพ่อเซียนเพ็งพี่น้อง นะครับ วันจันทร์ที่ 25 พย 2567 ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 1 พี่น้อง มาเบิดทั้งสองตัวเลยพี่น้อง ครับชุดวินเพิ่นนะพี่น้องสังเกตเบิ่งชุดวินบ่ครับ20564เขาเบิดทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับคู่ให้62นะครับ พอไปเน้นที่12 10 20นะครับเนาะล่อง ออกตัวล่อง71 71เข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไผโชคไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อกับพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนบ่พี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับ3กับ4ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ8 8 9 0 156นะครับ ครับ เบิ่งจับคู่พี่น้อง39 30 31นะครับ ลอง 40 45 46นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเน้นนะพี่น้อง ครับ กันไว้นะพี่น้องเด้อ41นำพี่น้อง ลมเนาะพี่น้องเนาะลมพัด <laughs> ครับมาเลข3ตัวพี่น้อง1 6 4 3 4 0ครับ เลข3ตัวพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะตัวเน้นนะครับ เอาชัดเจนบ่พี่น้องแคปหน้าจอได้เลยพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับพ่อเซียนเพ็งนะพี่น้องเด้อลาวพัฒนา 27/11/67 พี่น้อง2ตัวรูด3กับ4ครับชุดวินกับ890156นะพี่น้องเนาะจับคู่เด่น39 30 31จับคู่รอง40 45 46ครับเลข3ตัวกับ164 3 40 140กันไว้สักหน่อย41พี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวเด็กก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะที่ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วก็ให้เข้าปังๆอีกพี่น้องจะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม